สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มารีวิวนะคะ การทำเตาของตะเวทเลยนะคะ อันนี้เพิ่งสดๆร้อนๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลยลองหุงข้าวเลยนะคะ โอ้โห น่ากินไหมคะ หุงข้าวในเตาถ่านค่ะ อันนี้นะคะเราก็เตรียมที่ปิ้งนะคะ เราจะย่างไก่กันนะคะ วันนี้เราจะกินไก่ย่างคลุกๆกันนะคะ
นู่นู่ตรีตึกไอ้
อันนี้คนที่หุงข้าวก็คือยายปรังนะคะ ก็คือแม่ของดิฉันเองนะคะ ทุกคนมันค่ะเอาร้อนร้อนร้อนนะคะ คุณแม่ร้อนค่ะ อันนี้นะคะก็คือคนที่ทำเตาให้เรานะคะ โอ้โหนอนสบายใจเลยนะคะ คุณตะเวทนะคะ นี่นะคะก็คือการหุงข้าวสมัยโบราณนะคะ เราก็เอาน้ำสาวข้าวออกนะคะ น้ำนี่สามารถกินได้นะคะ แต่ก่อนนะคะดิฉันกินใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดนึงคืออร่อยมากจ้าทุกคน รินน้ำออกนะคะ โอ้โห ร้อนไหมคะคุณแม่คะ โอ้โห เราก็รินน้ำออกให้หมดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาใส่เตานะคะ แล้วเราก็จะเอา อือหือ อันนี้คือแม่ดิฉันนะคะ คือยายปรังนะคะ โอ้โห เรียกแม่แม่แม่ โอ้โห โชว์ค่ะ โชว์ หุงข้าวค่ะ โชว์ไปเลยค่ะ มีการบอกว่า อ้อยอ้อยมาถ่ายให้แม่หน่อย เอาหืม ได้ค่ะคุณแม่ อันนี้เราก็จะการถ่ายเลยนะคะ อือหือ อันนี้เราก็จะลดไฟออกนะคะ ถ้าไม่เอาไฟออกนี้คือไม่แน่ค่ะ ข้าว โอ้โห เป็นยังไงคะทุกคน น่ากินไหมคะ ข้าวหุงถ่านนะคะ อันนี้เราก็ปิ้งไก่แล้วนะคะ น่ากินไหมคะ แต่ไก่บ้านนะคะ จะเหนียวนิดนึงนะคะ แต่อร่อยนะคะ ทุกคนปิ้งแล้วใส่เกลือนิดนึงนิดนึง อือหือ จับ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  จะงันนะ ไม่เอาบางโอน อันนี้ก็รีวิว อันนี้เป็นไงคะทุกคน น่ากินไหมคะ อันนี้ก็คือข้าวเย็นของดิฉันวัน